I'm on top of the world, now I'm living. And the good just gets better, keeps on giving. Not even close to the end, it's just beginning. Life is getting lighter while the days are getting brighter, yeah.
ครับและนี่ก็คือ New Chevrolet Trailblazer นะฮะทาง Chevrolet เขาเรียกว่า The All New นะครับแต่เราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเป็น Minor Change แต่ก็เป็นปรับใหญ่เป็นหน้าตาเดียวกับกระบะ New Colorado นะฮะที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้นะครับหลายๆอย่างนะครับเกือบทั้งหมดก็จะเหมือนที่เราเห็นสื่อต่างประเทศนำเสนอนะครับเพราะว่าเขาเปิดตัวที่บราซิลก่อนอย่างเช่นหน้าตาโคมไฟ ดี อาร์ แอล เป็นหลอด แอล อี ดี Tube นะครับไม่มีโคมโปรเจคเตอร์เลนก็หน้าตาผมว่าดูดีหรูหรามีชุดโครเมียมเนี่ยล้อก็เป็นลายเดียวกับที่สื่อต่างประเทศเขานำเสนอไปเชฟโรเลตเขาบอกว่า ปรับใหญ่ปรับใหม่หมดเนี่ย มันเป็นในเรื่องของหน้าตาแล้วใช่ไหมยังมีในส่วนของสมรรถนะด้วยนะครับในเรื่องของช่วงล่างนะครับที่นุ่มนวลขึ้นความเงียบของห้องโดยสารนะฮะแล้วก็การสั่นสะเทือนนะครับยางรองแท่นเครื่องรุ่นใหม่ยางรองตัวถังก็ตัวใหม่เกียร์ออโต้หกสปีดตัวนี้เนี่ยลื่นไหลด้วยนะครับเป็นลูกเดียวที่อยู่ใน New Colorado นะครับผมก็ลองขับมาแล้วครับนี่ก็เป็นเครื่องของ New Trailblazer นะฮะก็ เป็นเครื่อง สองจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าแรงบิดมหาศาลเลยทีเดียวนะครับ สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรที่ สองพัน รอบต่อนาทีนะก็หน้าตาการจัดวางห้องโดยสารนะก็จะเหมือนกับ Chevrolet Colorado ที่เป็นรถกระบะก็ใช้ part ร่วมกันได้เลยอย่างนี้เราก็จะรู้ได้เลยว่าต้นทุนนะฮะในเรื่องของการ maintenance แล้วก็อะไหล่ของ เอส ยู วี คันนี้นะครับก็ราคาเดียวกับรถกระบะนั่นเอง นี่ครับ ถ้าเกิดเป็นตัว แอล ที เนี่ยเสากลางเนี่ยมันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับบางคนบอกว่าแบบนี้สวยนะฮะคือแบบนู้นเนี่ยมันจะดูรถมีมิติสำหรับตัวท็อปนะฮะ ไม่มีเส้นโครมรับตรงนี้ด้วยมือจับไม่มีชุดโครมแปะนะครับ ครับผมพิจารณาดูแล้วนะฮะใครจะเล่นตัวขับสอง แอล ที นะ ถ้าไหวนะกัดฟันขยับไป แอล ที แซด เลยดีกว่า พวกวัสดุอุปกรณ์นะครับ มันไม่ไม่เนียนตาไม่ ไม่สวยอะนะครับ อันนี้คือเขาใส่ชุดแต่งให้ดูสำหรับตัว แอล ที แต่นี่แต่งโชว์นี่ไม่มีขายนะ ตัว แอล ที ล้อไม่ใช่ตัวนี้นะล้อตัวนี้เข้ามาจากอเมริกา สไตล์แบบ รถ เอส ยู วี ที่สหรัฐเนี่ยเขาต้องแบบสไตล์นี้เลยนะ
Go on and try, come and tell me what you're For move, keep 'em going till
ตัวนี้คือ แอล ที แซด ก็เขามี สาม เกรด ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยขับเคลื่อน สี่ ล้อนะฮะ แล้วก็เป็นรุ่น แอล ที แซด ด้วยก็มาได้ข้างยาวนะครับ เป็น สีดำนะฮะ นี่ครับ เขาไม่มีไอ้นี่มาให้นะ แบบว่ากดที่วางแก้วนู่นนี่ แต่เขามีตัวนี้ขาย นี่ตัวนี้ ว่าเขาทำออกมาดูดีด้วยนะนะครับ เอาไว้วางแก้วเสียบเข้าช่องนี้ ปึ๊บ แล้วก็แอร์เป่าเครื่องดื่มคุณก็จะเย็นตลอดเวลา นี่คือภายในนะครับของเอ่อ New Trailblazer นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะ ระบบเลือกโหมดการขับขี่ก็อยู่ตรงกลางนะครับ เกียร์ออโต้หก สปีด มีโหมด manual เบาะหนังคุณภาพดีสีน้ำตาลเข้ม มือจับดึงขึ้นรถนะครับ ตัวแดชบอร์ดนะครับ คอนโซลก็หน้าตาเหมือนกับ New Colorado นะครับ ที่ผมนำเสนอไปก่อนหน้านี้ ยังไม่มี Push Start นะครับ ยังเป็นกุญแจเสียบนะฮะ แต่เขามี รีโมทสตาร์ทนะครับ มีโลโก้เชฟโรเลตตรงนี้ งานเป็น piano black ก็หรูหราดีนะครับ กระจกพับได้นะครับ ออโต้สี่บานแล้วก็ป้องกันการหนีบมือด้วย แล้วก็ที่ถามมาเรื่องระบบความปลอดภัยนะฮะ ถ้าเป็นระบบไฮเทคเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกกระทันหัน เอ บี เอส อี บี ดี นะครับ ระบบป้องกันการลื่นไถลล้อหมุนฟรี ระบบควบคุมเสถียรภาพขณะลากจูง และยังมีระบบป้องกันการพลิกคว่ำด้วยนะฮะ Anti Rolling Protection นะครับ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบชะลอความเร็วขณะลงทางลาดชัน เอส ดี ซี ไล่ฟ้าหลัง กุญแจอิมโม แล้วก็แผ่นกันกระแทกใต้ท้องเครื่องยนต์ เดี๋ยวไปดูด้านหน้าก้มดูจะเห็นมีแผ่นกันกระแทกติดตั้งมาให้เลยไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะฮะ แล้วก็ไม่ต้องไปหาของแต่ง อันนี้ติดมาให้เลยนะครับ คนถามว่า แอร์แบ็กกี่ลูกนะครับ ก็คือมีถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับ แล้วก็มีหัวเข่าด้านข้างของคนขับ มีแค่นั้นนะครับ ไม่มีก็คือ ม่านนิรภัย ตัวท็อปก็ไม่มีนะครับ ถุงลมนิรภัยก็เท่ากับมีกี่ลูก สาม ลูก หนึ่ง สอง สาม นะครับ จบ ตัว แอล ที ขับสอง ล้อ สิบเจ็ด นิ้วนะฮะ ยาง สองห้าห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด ก็เขาจะมีชุดแต่งไว้ให้ดูอยู่ข้างหน้า อันนั้นเป็นตัว แอล ที นะครับ แล้วก็ตัวท็อปเนี่ยเป็น สองหกห้า หกศูนย์ อาร์ สิบแปด ล้อ ทูโทน สิบแปด นิ้วนะครับ สี แปด สีนะครับ เดี๋ยวมาไล่ดูกัน ระบบ Navigation นะครับ มีเฉพาะตัวท็อปขับ สี่ ตัวขับ สอง แอล ที แซด แล้วก็ตัวขับ สอง ไม่มี ก็คือหน้าจอเนี่ย ตัวขับ สอง แอล ที เป็น เจ็ด นิ้วนะครับ ตัวท็อปเป็น แปด นิ้ว แต่เฉพาะตัวท็อปมี Navigation ไม่ซีเรียสเดี๋ยวนี้ เพราะว่าอะไร เราเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay หรือ Android Auto นะครับ เรา mirror ขึ้นไปนะฮะ ก็คือการแสดงผลขึ้นไปที่จอตัวเนี้ย เราใช้ระบบนำทางที่อยู่ในมือถือเราซึ่งแม่นด้วยเดี๋ยวนี้ไม่ว่าจะเป็น Google Map แผนที่ของ Apple ก็มีนะครับตรงนั้นก็ใช้ได้ แล้วก็มีหมดเลย ระบบ Lane Keeping นะฮะแล้วก็มีช่วยจอดทั้งหน้าและหลังนะครับเซ็นเซอร์รอบคันนะครับเตือนจุดอับสายตาด้วยนะครับแล้วถามว่ารูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยของตัว แอล ที กับ แอล ที แซด ต่างกันอย่างไรนะครับก็คือตรงนี้ครับ ถ้าเป็นตัว แอล ที แซด ตัวเนี้ยเสากลางภายนอกจะเป็นสีดำตัวนี้ก็จะมีโครมลับนะครับสวยงามแต่ถ้าเป็นตัว แอล ที นะครับตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ เบาะไฟฟ้าฝั่งเดียวนะฮะฝั่งคนขับและมีระบบตัวนี้ครับ กระจกจะเลื่อนลงมาหน่อยหนึ่งเวลาเปิดประตู นะฮะ ดู ตัวนี้เขาติดกาด กันฝนก็เลยไม่เห็นเนี่ยเปิดปุ๊บ แล้วเวลาปิดนะฮะมันถึงจะปิดให้อีกทีก็เพื่อให้ประตูเนี่ยมันปิดง่ายเป็นเรื่องของไล่สุญญากาศในรถนะครับ แล้วก็ ปลดล็อกนะครับปลดล็อกที่ ที่รีโมทใช่ไหมแล้วก็เปิดเพราะว่าเขาไม่มีตัว auto liftgate นะฮะแต่ตัวท็อปก็ล้านสี่เองนะครับ ก็ยกเปิด ที่เหมือนเดิมคือท้ายทั้งหมดยังเหมือน gen ที่แล้วนะครับก่อน minor change ชุดโคมไฟก็เหมือนเดิมรายละเอียดก็เหมือนเดิมแต่หลอดเป็น แอล อี ดี ที่ปรับมาแล้วนะครับ ส่องสว่าง นี่สัญลักษณ์ สองจุดห้า มีเครื่องบล็อกเดียวนะฮะสรุปมีบล็อกเดียวแล้วก็ไม่มีเกียร์ manual ให้เลือกนะครับ เบาะหลังปรับราบแล้วเป็นแบบนี้นะครับ มีขั้น คือมันยังไม่ราบแบบแบบเนี้ย นี่คือ เบาะสามแถวของเขานะครับเขาเป็นเจ็ดที่นั่ง แต่พอปรับลงไปนะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่สัมภาระนะครับจะเป็นขั้น อันนี้ก็เป็นสักหลาด ที่เพิ่มเข้ามานี่ ชุดโคมแล้วก็คำว่า Trailblazer อันนี้เป็นแบบป้องกันรอยนะเป็นพลาสติกทั้งชิ้นแปะไว้ ที่จะโดนกันชนนะครับ ความกว้าง คือ ตัวพื้นฐานเนี่ยมันเหมือนเดิมนะครับใครเคย ใครที่เคยนั่งเนี่ย ก็น่าจะพอบอกได้นะครับว่า อของ เบาะแถวสามของเขาเป็นอย่างไร ก็ยังไม่มีอะฮะมือจับเนี่ยผมอยากให้มีมือจับขึ้น ปีนนะครับแล้วก็เข้ามา ก็จะมีโครงสร้างนิรภัยอยู่ด้านล่างเบาะนั่งก็สูงขึ้นมานะครับ ได้มุมมองที่ดีนะฮะแต่หัวก็จะเหลือ headroom เนี่ยที่น้อยหน่อย เบาะฟิกครับเนี่ย ไม่มีรางให้เลื่อน แต่มันแข็งแรงในเรื่องของความปลอดภัย คนตัวเล็กอ่ะต้องตัวเล็กหน่อย ตัวนี้ขยับให้ไม่ได้แล้ว นี่เบาะแถวสองเอามาดู นั่งได้ สามคนเบียดเบียด ที่พักแขนนี่อันนิดเดียวนะ มี power outlet ตรงนี้ แต่เราอยากได้เป็นอะไร อยากได้เป็น ยู เอส บี port มากกว่าใช่ป่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ครับเดี๋ยวไปลองขับกันดูนะฮะเพราะว่าตอนนี้ไม่มีเครื่อง สองจุดแปด ลิตรให้เลือกแล้วนะที่เมืองนอกนะครับยังมีนะฮะบราซิลที่เขาเปิดตัวก่อนเราเนี่ยมีตัว สองร้อย แรงม้าแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรให้เลือกด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมไปลองขับเลยนะครับ หลายๆคนอาจจะรอแบบ full review รอขับเต็มๆไม่ไหว ก็เดี๋ยวจะได้รู้ว่าการแบกน้ำหนักนะครับหรือความคล่องตัวเป็นอย่างไร แต่คันนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า อี พี เอส แล้วด้วยนะครับ ก็คงจะขับได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะฮะ เดี๋ยวไปลองขับกันดูไปกันครับ
Right on the beat, play my guitar while I'm stomping my feet, yeah. I gotta celebrate life and get excited about good times and good living. Come on, shout it out. Hey, take it up, take it over, take it out.
ครับท่านผู้ชมนะฮะตอนนี้ผมก็อยู่ใน New Trailblazer ใหม่นะครับไหนๆก็วันนี้มางานเปิดตัวใช่ไหมนะฮะแล้วเขามีรถให้ทดลองขับนะครับก็ลองกันสั้นๆก่อนเพราะว่าจะได้ลองกันยาวๆอาจจะต้องรอนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนก็อยากจะรู้นิดนึงนะครับเผื่อบางคนมาจองแต่คุณนะฮะที่มางานบิ๊กนะครับก็มาลองได้ข้างหลังฮอนะครับแจ้งความจำนงกับพนักงานขายที่บูธเขาก็ได้ว่าอยากจะลองขับหน่อย ถึงจะเป็นกุญแจไขนะครับคู่แข่งบางเจ้าอาจจะมี Push Start แต่เขาล้ำกว่าตรงที่รีโมทเขาสตาร์ทเครื่องยนต์ได้จากระยะไกลก่อนจะขึ้นรถนะฮะรถตากแดดท่านอาจจะวอร์มเครื่องแล้วก็เปิดแอร์ไว้นะครับมาถึงก็ไขกุญแจขึ้นรถได้เลยนะครับ
ครับ
ออปชั่นฟีเจอร์ล้ำที่เพิ่มเข้ามา ครับตัวนี้ก็คือตัวท็อปนะฮะขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะ แอล ที แซด ก็ หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทราคาดีมากๆตัวท็อปได้ได้ขับสี่นะครับ ออปชั่นเต็มๆในขณะที่ คู่แข่งในตลาดนะฮะสำหรับ เอส ยู วี ที่มีพื้นฐานร่วมกับรถ
ด้านขวา
กระบะนะครับก็ไปถึงล้านหกกันแล้วนะครับตัวนี้ขับสี่ก็ได้ตัวท็อป ก็มาลองขับกันดู
Take it over, take it out of control. Today I'm freeing my soul, and now you got me singing. Oh,
มาลองขับกันได้ นี่ดู Navigator นะครับที่มากับรถนะครับมุมมองแบบสามมิติอันนี้ขับ อยู่หลังไบเทค
หลังหลังไบเทคครับ อันนี้ก็คือเป็นโครงสร้างเป็นโครงสร้างของฮอนะครับ
ก็จะมีรูปฮออ่า ถ้าเกิดขับผ่านเมืองสีลมสาทรก็เป็นตึกต่างๆ
ใช่ครับเป็นตึกครับ
สวยงามนะครับก็เป็นมุมมอง
เป็นสามมิติเห็นปั๊มน้ำมันก็จะเป็นจุดจุดพอตของปั๊มน้ำมันที่อยู่ใกล้ที่สุดที่จะสามารถจะปรากฏ
อ่าก็คือถ้ามีปั๊มน้ำมันเขาก็จะบอกเชฟโรเลตเคลมว่ารถเนี่ยเงียบขึ้น
ใช่ครับ
ช่วงล่างนุ่มนวลขึ้นความเงียบนะหายไปมาจากยางรองแท่นเครื่องตัวใหม่ขอบข้างประตูนะครับยางที่เดินเนี่ย
ก็คือยางขอบประตูนะครับ
คือหนาขึ้น
คือเก็บเสียง
เก็บเสียงนะฮะกระจกบานหน้าหนาขึ้นกระจกด้านข้างก็หนาขึ้นนะครับก็เป็น
ขวา
เรื่องลมที่ปะทะเข้ามา วงเลี้ยวแคบนะฮะแล้วก็
ครับลงเพราะเป็นไฟฟ้าแล้วพวงมาลัย
พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า อี พี เอส ด้วยนะครับ ขับง่าย
ครับขับในเมืองขับถอยจอดอะไรคล่องตัวครับ
ครับเป็นเรื่องของความคล่องตัวแต่เขาก็ถอยจอดอะไรต่างๆเห็นรถคันใหญ่แบบนี้ขับไม่ยากเพราะว่า Trailblazer ใหม่เนี่ยให้มาหมดเลยเซ็นเซอร์จอดรอบคันมีกล้องกันระยะนะครับ
ครับ
แล้วก็ออปชันต่างๆ วันนี้ยังไม่ได้ลองนะ แต่เขามีหมดเลย Lane Keeping นะฮะ Traction Control นะฮะ
Hill Descent Control
Hill Descent Control นะครับ Cruise Control อยู่นี่นะครับ แล้วก็ยังมีระบบเตือนการชนด้านหน้าตรงด้วยนะครับ ปรับเครื่องเสียงพวงมาลัย เดี๋ยววันนี้ก็จะวนให้ดู วันนี้ก็เป็นทางราบที่จะบอกได้อย่างหนึ่งตรงนี้เนี่ย
อยู่ทางขวาไปอีกหนึ่งรอบเลยครับ
เป็นคอนกรีตเนี่ยก็จะ ได้ฟังเสียงนะครับ เรื่อง แรงสั่นสะเทือนที่ส่งเข้ามา แต่ที่เห็นได้อย่างหนึ่งเลยคือการขับขี่การควบคุมรถที่ง่ายพวงมาลัยที่คมและก็แม่นยำเพราะว่าพวงมาลัย ไฟฟ้าตัวนี้นี่เนียนจริงๆ ต้องมาลองขับกันดูนะ ข้างหลัง ได้หลาย ๆ อย่าง เสียงเครื่องยนต์คำรามเข้ามาเบา ๆ ให้ได้ feeling ของรถดีเซลนะฮะ มันต้องมีอะนะนิดนึงเนาะเพราะเป็นเรื่องของหลาย
ครับมีนิดหนึ่งครับมันมันไม่ได้เงียบที่สุดแต่ว่าก็ก็ไม่ได้ดังหนวกหูเหมือนรถปิกอัพ
ๆอย่าง ครับ แล้วมันควรจะได้ยินด้วย ให้รู้ว่าความผิดปกติของเครื่องยนต์เป็นยังไงใช่ไหม นอกจาก มองรอบเครื่องแล้วก็ต้องฟังเสียงด้วยการทำงานของรถ คือรถคันนี้ ก็ล้ำนะครับ นี่ก้าน ไฟเลี้ยวเนี่ยจะมีปุ่มที่บอกว่าเมนูเนี่ยคุณสามารถดูได้หมดเลย
ตัวนี้จะเป็นลมยาง
ลมยางมีวัดลมยางด้วยนะครับ
อ่าลมยางครับ ใช่ครับ
มีวัดลมยางให้ด้วย
เป็น real time นะครับตลอดเวลาก็คือวิ่งไปประมาณสักสองเมตรเนี่ยมันก็จะเช็คแล้วว่าตอนนี้ลมยางข้างไหนอ่อนข้างไหนอะไรจะได้เตือนไว้ว่าให้ลูกค้า
ครับ
อ่าได้ไปเติมลมนะครับ
อืม ใช่ใช่มีวัดลมยางให้ด้วย
ครับ
มีวัดรอบความเร็วต่างๆนะฮะ แต่เป็นกิโลปาสกาลนะ
ใช่ครับมันเปลี่ยนได้ครับอยู่ข้างในครับมันก็เมนูทั้งเอ่อเพราะว่าทาง
อืม อืม
Powertrain โรงงานเราไม่ได้ขายที่ในประเทศไทยประเทศเดียวขายส่งขายต่างประเทศด้วยอย่างองศาไออุณหภูมิก็เป็นมีทั้งองศาเซลเซียสและก็องศาฟาเรนไฮต์สามารถปรับได้ครับ
ครับ อืม อ่า อุณหภูมิ อันนี้ก็มี voltage ของแบตเตอรี่
ใช่ครับเช็คแรงเครื่องแรงดันว่าเสื่อมไหม
coolant temperature นะครับ
ครับ
อืมอืม
ระยะเวลาเมื่อกี้คือระยะเวลาการ maintenance นะครับ
มีอุณหภูมิน้ำมันเกียร์ด้วย
ใช่ครับ
นะครับ
เพราะว่าตัวนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อบางทีขึ้นไปใช้ walking speed ภูเขาสูงๆเนี่ยจะได้ทราบว่าจุดเดือดมันสูงเกินไปหรือเปล่า
เดี๋ยวไว้วันหลังนะ เดี๋ยวผมจะไปน่าจะไปได้ลุยเนาะ
ได้ครับ
ได้ลองขับสี่อันนี้ก็ขับสอง
จะได้ลองใช้ดูครับ
มีหมวดบวกลบบวกลบนะ ชอบ feeling พวงมาลัยเดี๋ยวขอวนอีกทีนะ
ได้ครับได้เลยครับ
เนี่ยดูวงเลี้ยว
อ๋อ
วงเลี้ยวแคบมากนะครับ
คร่าวๆเราออกขวาไปเลยครับ
ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Duramax ที่เป็น gen ใหม่แล้วนะฮะ อัปเกรดขึ้นมา ตอนเป็น เวอร์ชันสอง อันนี้อาจจะพูดว่าเป็นเวอร์ชันสามก็ได้นะครับ ตอนนี้เป็น ความแรงเนี่ย อัปเกรดมาเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้านะฮะ แรงบิด สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรที่ สองพัน รอบต่อนาทีนะครับ
ใช่ครับ
รถขับสนุกหรือไม่ก็อยู่ที่แรงบิดนี่แหละ นี่แรงบิดทะลุ สี่ร้อยสี่สิบ แล้ว
ใช่แล้วแล้วแล้วอย่าลืมว่าเครื่องยนต์ตรงนี้ไม่ใช่
โอ้โหเหลือๆนะ
สองพันแปด เป็น สองพันห้าร้อย นะครับ ตอนนี้เป็นตัวเดียวแล้ว
เครื่องยนต์ตัวนี้ก็แค่ สอง
ใช่ซีซีสองจุดห้าลิตรครับ
สองจุดห้าลิตรนะครับก็ได้เรื่องของความประหยัดน้ำมัน
ใช่ และอีกอย่างหนึ่งมาอยู่ใน
นะฮะ
Trailblazer ฐานภาษีมันลดด้วยนะครับเพราะว่า
ครับ
Jump for joy and shout aloud and make a sound. Oh, the world can stop me now, no. And on the music I will ride on the beat, play my guitar while I'm stomping my feet, yeah. I gotta celebrate, laugh, and get excited about good times and good living. Come on, shout it out. Hey! Take it up, take it over, take it out of control. Today I'm freeing my soul, and now you got me singing. Oh, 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 oh. I'm feeling fine, smiling big, feeling right like I should. Life is better than good, yeah, you got me singing. Oh, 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 oh. I'm standing up on top of the world tonight, and everything's working out just right. And while the world is spinning, it's a brand new beginning. I'm here finally winning. Hey, so take it up, take
ก็เป็นทางเลือกนะครับ ถ้าเล่นนะ งบถึงสำหรับ New Trailblazer นะ เล่นตัวท็อปเลยครับนะฮะ เพราะว่า ขับสี่เนี่ยคือ คุณจะมาใส่ทีหลังมันก็ใส่ไม่ได้แล้วไงนะครับ เพิ่มจากตัวขับสอง แอล ที แซด เนี่ยแค่แสนเดียว แล้วยังได้อะไรอีกมากมายนะครับ ในเรื่องของ ออปชั่นแล้วก็ลูกเล่นนะฮะ
Take it out of control. Today I'm freeing my soul, and now you got me singing. Oh, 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 oh. We gotta be the best, the best we can be. And though sometimes we don't want.